เฮียมาแลนหน่อยเฮียมาแลนหน่อย
ว่าไง โอเครอบนึง
มีเรื่องเฮียช่วยหน่อย
เรื่องใคร ต้องงัดเลยไหม
เอางี้คือต้นเหตุคือท็อป
ผิดหรือถูกเราผิดหรือถูก
เราซัดได้หมด
เรา
ไม่เอาคำว่าเราซัดได้หมดเราเอาความถูกต้องก่อนเราผิดหรือถูกเราไม่ชักจูงกันในทางที่ผิด
โอเคมาฟังเองมาฟังเอง มาฟังเองมาฟังเอง
ผมผิดก็ได้ผมผิดผมผิด
เอาความจริงเอาความจริง ผิดหรือถูก
ผมผิดผมผิด
โอเค
ไม่เรา
แต่
มุมมองมันแล้วแต่มุมมองพี่
พี่มาฟังที่แลนด์ก่อน
ถ้าเราผิดเราก็ต้องขอโทษไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่
แต่สุดท้ายเรา ได้แทงไปแล้ว
ผมรอพี่ที่แลนด์ชมพูนะ
โอเคพี่กำลังกลับไป
พี่ชายผม
คิดว่าไงอ่ะมันพูดแบบนั้นแหละ
ผิดแล้วแต่แทงไปแล้วด้วยเหรอมึงผิดยังไงของมึงวะ มึงผิดแล้วไปแทงเขาทำไมวะ
ฟังก่อน พี่ฟังก่อนใจเย็นพี่มาที่แลนด์ก่อน
โอเค โอเค
ทุก
แพนอยู่
โอเค
คนมีมุมของตัวเองพี่
ไหนแพนลูกแพนลูกลูกป้าแพนเอ้ย
โอเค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  มาละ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 
เดี๋ยวไอ้แพนนั่นเห็นแล้ว
ก็เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
ว่าไง
คือเงี้ยพี่คือผม
นี่
คือผมเป็นลูกเอ้ยผมเป็นพ่อไอ้ตองอีกทีหนึ่งพี่รู้จักไอ้ตองไหมเลขอะไรพี่ 12126
เลขอะไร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  กูจะ กินข้าว
126
อ่ะ แล้วไงต่อ
อ่ะ แล้วนี่ผม ตองมันไม่อยากให้ผมมีลูกคนหนึ่งแต่ว่าโอเคผมไม่ได้ซีเรียสผมก็
แล้วมันเรื่องครอบครัวมึงเอามายุ่งกับกูทำไม
ไม่ใจเย็นก่อนพี่
อ๋อฟังก่อนโอเคโอเค
ฟังก่อน
โอเคโอเคโอเคต้องตีฟังอ่ะฟังอ่ะฟัง
เฮ้ยซีเรียสซีเรียสอย่าขำอย่าขำ
แล้วทีนี้พ อทีเนี้ย พอฝั่งลูกอีกคนนึงไม่โอเคใช่ไหมแล้วเขาอยากเคลียร์กับไอ้แพนผมรับไอ้แพนมาเป็นลูกอีกคนนึง
อ่ะ อืม
แล้วเขาอยากเคลียร์ไอ้แพนผมก็เลยพาไปเคลียร์ทีนี้มัน
อืม
คุยจบไม่สวยแล้วก็เกิดการแทงแล้วก็ด่ากัน แล้วมีเรื่อง พี่แต้มเข้ามาด้วยคือออควีนเข้ามาด้วย
อืมแล้วไงต่อ
ก็ด่าเสร็จ แล้วทีนี้ห้ามแพนแล้วว่าอย่าก็ห้ามมาอยู่กันเลยลุมกระทืบแพนแทน แต่ทีนี้คือปัญหามันคือเคลียร์ไม่จบ
ไม่จบคือยังไง
อยากให้พี่ไปแลนด์เคลียร์
ไม่จบคือไม่จบยังไง
อยากให้พี่ไป ยังไงวะแพน
เขาบอกว่ามีคนคุมกะลาหัวแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ feel ประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้ก็ยังเคลียร์ไม่จบคนในแก๊งเอาหนูออกมาก่อน
อันนี้คือเป็นผู้หญิงทะเลาะกันถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้หญิงดีครับเฮ้ย คือถ้าสมมติว่าเขาจะเอาชื่อพี่ไปอ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพี่ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะเข้าใจป่ะแต่หมายถึงว่าคือจุดเริ่มต้นที่มันปะทะปะท่วงปะเท่งกันอะไรกันเนี่ยระหว่างผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยมันคืออะไรวะคือมึงเหรอไอ้ท็อป
เขาไม่ชอบที่หนูเป็นลูกปาท็อป
เพราะอะไรอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
ใครไม่ชอบใครไม่ชอบ
ลูกป้าอีกคนหนึ่ง
แพนเล่าในมุมแพนก่อน
ไม่มึงลูกหลานเหลนหลนคุยเยอะแยะวะท็อป
คือผุดขึ้นมาครับพี่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เขาบอกว่าเขา
ช่วยหน่อยครับพี่
เขาไม่ชอบหนู เพราะว่าหนูไปพูดแทรกอะไรตอนเขาคุยกับป้าก็ไม่รู้แต่เขามาอยู่ตรงแลนนี้แล้วเขาก็คุยกันอยู่ตรงเนี้ย แต่หนูไม่ได้ไปคุยอะไรกับเขากับป้านะ แต่เขาคุยกันอยู่แค่สองคนแล้วเขาได้ยินเสียงหนูเขาบอกว่าไม่โอเค
เราชื่ออะไร
ฮะ
เราชื่ออะไร
แพนไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้คนที่มีปัญหาชื่ออะไร
ป้าอินนั่นชื่ออะไร
ชื่อซอง
ชื่อซอง
ใช่
ซอง
ใช่ซองออควีนอะ
ทำไมมึงสกปรกอย่างวะไอ้ท็อป
หมายถึง
มึงทำยังไงให้มันมีลูกมีหลานแล้วมันมีลงมีเรื่องแล้วกูไม่ใช่พ่อมึงด้วยไอ้เหี้ยกูก็เป็นพี่มึงในแก๊งเนี่ยแล้วมีลงมีเรื่องอะไรเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ไม่
ฮะ
คือผมไม่รู้ ผมมันไม่มันใส่ชุดแก๊งแทงการเข้าใจไหมมันติดตรงนั้นแหละ
มีเรื่องกับแก๊งอะไร
ออควีน
โอ้
มันเปิดการแทงกันไปแล้ว
หนูเดี๋ยวหนูไม่เดี๋ยวหนูไม่เอาแก๊งเข้าไปเกี่ยวเรื่องนี้
เออ ก็ไปเคลียร์กันเลยบอกเอางี้เราอย่างงี้ไหมฮะเราพูดเขาพูดกับมาเราแรงๆใช่ไหม เราก็แรงๆกลับตามภาษาผู้หญิงเพราะผู้ชายไม่เกี่ยว
พี่ไฟเขียวใช่ไหม
ไฟเขียวหนูใช่ไหม
พี่ไฟเขียวใช่ไหม
แต่อย่าเอาแก๊งเข้าไปเกี่ยวนะ ผู้หญิงทะเลาะกันเราไปทะเลาะไปจะไปด่ากันอะไร
หนู
เวลา
หนูด้วยนะ
เออเวลาไม่เวลาเถียงกันอ่ะ
แบบฟังอยู่นะ
เอาฟังพี่ก่อนคือถ้าสมมติเวลาจะด่าจะอะไรกันเนี่ยแล้วถ้าสมมติเขาเอ่ยถึงพี่ไม่ว่าจะทางที่ดีหรือไม่ดี พี่ไม่สนพี่ไม่แคร์ไม่เป็นไร แต่ช่วยด่ากลับไปด้วยว่าอย่ายุ่งกับพี่กู อย่ามาอ้างชื่อพี่กูอย่ามาอะไรอ่ะคือไม่ต้องเอากูไปเกี่ยวอะ
โอเคครับ
เข้าใจไหมท็อป
เข้าใจครับพี่ไม่คืองี้คือผมจะยืนดูเฉยๆโอเคไหม
เออถ้าผู้หญิงจะตีกันจะทะเลาะกันมึงทะเลาะกันไปเลยแก๊งไม่เกี่ยวเลยเต็มที่
โอเค ผมเห็นไกลๆแล้ว
เออเอาเลย
เคลียร์อ่ะเอางี้เคลียร์เลยกูเห็นแล้วกูเห็นไกลๆแล้วอ่ะ
เออเอาเลย
มาแล้ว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 
เป็นผู้หญิงมารุมกระทืบอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นผู้หญิงมากระทืบทำไมอ่ะ
นี่แหละคุยกันเลยเว้ย
เฮ้ยเอางี้เอางี้ไม่เอาให้ผู้หญิงเคลียร์กันไอ้ที่เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนไม่เอา
นี่ไงเขามาแล้วนี่เขามาแล้วนี่เขามาแล้วนี่
ก็ไม่ก็ปล่อยดีแล้วเราไม่ยุ่งท็อปมันก็ออกมาให้ผู้หญิงเขาเล่นกัน
ก็ผมไม่ยุ่งไงผมยืนฟังยืนเอา
ไม่ มึงก็บอกไปด้วยว่ามึงบอกไปด้วยว่าถ้าจะอ้างชื่อแก๊งใครคุ้มกำลังหงกำลังหัวบอกไปเลยว่าแก๊งไม่เกี่ยวแล้วมึงก็นัวกันไปเลยไอ้เหี้ย
มึงใส่กับกูไหมแค่นั้น
ไม่เดี๋ยวก่อนผู้หญิงฝั่งเขาไม่กี่คนอ่ะ
6 คน 7 คน 8 คน
โอ้โหฝั่งเรามี2
ไหวพี่เอานักรบมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรไหวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอาเลย
เราก็ไม่ใส่ชุดเดียวกันมา
เอางี้ไม่เอาเฟยตะโกนไปเลยผู้ชายไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับบอกเอาเลยครับบอกผู้ชายบอกแก๊งอันนี้เอเบอกแก๊งไม่เกี่ยวครับ
ให้เขาคุยกันให้เขาคุยกัน
บอกน้องขออนุญาตแล้วเอ็กไม่เกี่ยวครับ
เออจ้าพูดไปจ้า
เจอเลยครับ
แก่ไม่เกี่ยวตะโกนไปจ้า
แก่คุยเลย
ไม่ใช่
อยู่ไหนตัดเรียกคนพูดอยู่ไหนวะ
แพทมึงอยู่ไหนดำขึ้นเลยนะไอ้สัตว์แต่ก่อน ไม่ชอบเลยคำว่าแก่เนี่ย
แค่ครอบครัวไม่ต้องเข้ามานะแกงออกนี่นะให้ครอบครัวคุยกัน
มันดูรุนแรงกว่านี้
พ่อไม่ต้องไปคุยใช่ไหมพ่อไม่ต้องคุยใช่ไหมพ่อยืน
พี่ด่ากันไปแล้วหนึ่งแมตช์ด่าไปแล้วอ่ะ
ใครด่าคือเขาด่ากันไปเหรอไม่แต่ประเด็นคือเขาห้ามมี story ไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนนั้นมัน
ไม่อยู่แล้วพี่
ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ใช่เบรกแล้วตอนนั้นเบรกแล้ว
ไม่ก็
ค่ะเขาเรียกคุณพ่อค่ะ
อ่ะท็อปมึงเอาเข้าไปเกี่ยวนะไม่ท็อปแต่เขาห้ามมี story ไม่ใช่เหรอ เราติด show match อ่ะ
มันซัดไปแล้วอ่ะดิพี่ทำไงอ่ะ
พี่แล้วก็ด่าเต็มบบเลยพี่
ใช่
แต่คือแกงห้ามเกี่ยวอย่างงี้เหรอ
ก็น่าจะเป็นของประชาชนพี่ก็ให้เป็นประชาชนมัน
ในส่วนนี้ป้าเขาเป็นคนกลางนะขอไม่มีส่วนได้ไหม
แน่ใจว่าไม่มีส่วน
เนี่ยท็อปแม่งโคตรสกปรกเลยว่ะ คุยยัดแม่
จริงนะพี่คุยเปื้อนน้ำ
เออ
ป้าพยายามห้ามแล้วว่าไม่ต้องมาเจอกัน
เชาติ้งนะเชาติ้งนะอยากฟัง
เดี๋ยวอย่างนี้มาขึ้นมานั่งรอเนี่ยนั่งรอเดี๋ยวอยากไปให้
ไอ้คินท่าอะไรวะคิน
ต่างคนต่างอยู่ไหม
P O
หมายถึงว่า
P R O N E
ต่างคนต่างอยู่
P R O N
ต่างคนต่างอยู่อะไรเมื่อกี้ก็ไอ้นี่ไปแล้วอยากเคลียร์อะไรต่อก็พูดมาเลย
สวย
ไม่ผู้หญิงคนไหนพูดชื่อกูนะกูวิ่งเข้าไปแทงด้วยไอ้เหี้ย อย่าเอ่ยชื่อกูกูไม่เกี่ยว
มีอะไรค้างคาใจไหมครับอยาก
เอาพี่ดำ
เอางี้
สามเซต
เอางี้นะเกิล
เคลียร์อะไรคะ
เกิลคือถ้าเกิดพี่ดำวิ่งเข้าไปแทงเรารอดูนะ
คำพูดว่าอะไรคะ
มันอ่อนให้ไม่ได้เลยใช่ไหม
พี่ดำมันเริ่มเยอะ
คือมันพูดดีๆกับคน
เขาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มไม่ใช่
แล้วพูดไม่ดีตรงไหนล่ะคะ
แน่ใจเหรอครับว่าตัวเองพูดไม่ดี
โอ้ยอารมณ์ล้วนๆอารมณ์ล้วนๆกูบอก
แล้วตัวเองมาปาดคนอื่นเขาอ่ะ
โอ้
ใช่
เป็นใครปาดไม่ได้เหรอคะ
พี่ดำสามเซต
เป็นใครปาดไม่ได้แล้วอยู่ๆจะปาดใครก็ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ผู้ชายไม่เอี่ยวนะผู้ชายไม่เอี่ยวนะผู้ชายไม่เอี่ยวนะ
มึงว่าไงนะขออีกทีดิมึงพูดว่าไงนะ
โอ้ยมัน
ใจเย็นครับค่อยๆคุยกันนะครับลูกๆสองคน
มึงเอาไง
เราจะใช้เหตุผลนะครับ เอาอะไร
มึงจะเอายังไง
ไม่ก็คุยกันดีๆคุยกันดีๆก่อน
กูคุยดีแล้วมึงดูดิเขาพูดกับกูยังไงมึงไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน
เฮ้ยเขาพูดกับพ่ออย่างเงี้ยเหรอวะไอ้ท็อป
เฮียมานั่งบนรถเฮียมานั่งบนรถด้วยเฮียมานั่งบนรถด้วยเดี๋ยวโดนลูกหลง
เออจริงอยู่บนรถด้วยวะ
อยู่มาปาดกูไม่ใช่เรื่องปะแล้วกูเป็นใครก็ได้
คือช่วง
ขยับไปขยับไปขยับไป
แทงได้หมดเลยดิง่ายเลยดิทีนี้คนในเมืองโดนแทงกันหมดเลยอยากแทงใครแทงเลย ทีนี้สนุกเลย
ตอนนั้นมันอารมณ์ไงอารมณ์มันขึ้นแต่ทีเนี้ยจะเสนอช่วงนี้มันมีโครงการคนละครึ่งถอยคนละก้าวไหม
ไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วติ๊งต้อง
เราพูดอะไรไม่ได้
เป็นตาย
<laughs>
โอ้ป้าแม่งโดนทุกทาง
สรุปมีลูกกี่คน
คนละครึ่งถอยคนละก้าว
สรุปแล้วมีลูกสองคนมีซองกับ แพน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่อโดนยับเลย
เอาเลยน้องคนเล็กไปไหนแล้วไอ้เมื่อกี้
น้องคนเล็กที่ไหนครับไม่มีมึงหาพูดไปเรื่อยไม่มีไม่มีไม่มี
ที่ตอนนั้นก็ลูกเขาเหรอ
ไม่มีมึงหาพูดไปเรื่อย
ดันเสลอจะมีลูกเยอะ
แล้วน้องหัวทองล่ะ
เนี่ยน้องน้ำตาลที่มีหมวกสีขาวอ่ะมึงบอกลูกคนเล็ก
โอ้โห
ไม่อันนั้นเล่นอันนั้นเล่นอย่า อันนั้นเล่นอันนั้นเล่น
อันนี้คือใส่ความจริงๆแล้วมีลูกแค่สองคนครับ
ให้แพทเลย
แต่ทีนี้อยากให้ลูกๆค่อยๆคุยกันนะคือตอนนี้ป้าไม่เกี่ยวนะในส่วนนี้
มึงเกี่ยวครับพ่อท่านอันดับแรกก็คือมึงเกี่ยวเลยพ่อ อันดับแรกเลยนะ
ครับ
หนึ่งเลยนะคือมึงเกี่ยวเลยมึงไปรับใครมาไม่รู้อยู่ๆมาเป็นลูกมึง
น้องไม่ใช่ใครครับ
กูมารู้ทีหลัง
น้องไม่ใช่ใครน้อง
สำหรับกูมันคือใครไม่รู้
แล้วมึงคือใครกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงคือใครมึงจะเอาอย่างงี้กะมึงจะเอายังไงกับกู
แล้วมึงจะเอายังไงอะ
มึงสูงส่งมาจากไหน
แล้วมึงสูงส่งมาจากไหน
แล้วทำไม
อยากจะหลู่เหี้ยอะไรอยากจะหลู่เหี้ยอะไรพูดก็ไม่รู้เรื่อง
หลู่ เหี้ยอะไรพูดคุยอะไร
โอ้โห
นี่แหละไอ้อย่างนี้แหละครับ
เป็นเหี้ยอะไรอะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรเสียงดังมาจากไหนล่ะอีดอก
ท็อปลูกมึงท็อป ท็อปลูกมึงท็อป
พี่ต๊อบไม่ห้ามเลยพี่เดี๋ยวเคลียร์ไม่จบ
ไม่ห้ามเลย
ค่อยๆคุยกันก่อน
ลูกหน่อยครับพ่อห้ามลูกหน่อย
ใจเย็นๆครับลูกอย่าไปแทงเขาเลยลูก
พ่อห้ามลูกหน่อย
ค่อยๆคุยดีกว่าเราก็ป้าบอกแล้วว่าโครงการคนละครึ่งถอยคนละก้าวดีกว่า
มึงเลิกดิ
มึงเหี้ยอะไรมึงจะวัดเหี้ยอีดอกเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะอีสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงสูงส่งมากมั้งอีควย ตัวสูงส่งเป็นเหี้ยอะไรต้องหนีนักหนา
ไอ้ท็อปความสกปรกของมึงเนี่ย
ตัวเป็นรุ่นยงรุ่นใหญ่
ความสกปรกของมึงเนี่ยท็อปมันทำให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวมึงดูดิมึงเห็นป่ะไอ้ท็อปความสกปรกของมึงอะ
มั้งโลกไปเนี่ยไอ้เหี้ยปัญญา
พวกพี่เป็นไอดอล
บัฟดีๆนะแพนบัฟดีๆนะ
นะอย่าหลุดนะ
อย่าหลุด
นะแพนอย่าหลุดนะบัฟดีๆนะแพน
โหดกันจังค่ะพี่
มันไม่อยู่ใน
เฮ้ย
วอ
ดูไว้ดูใน 20-0เลยเหรอ
มึงมาติดมันหน่อยดิลูกมึงไงท็อป
บอก เหี้ยอะไรกูมีคนคุมกะลาหัวคือเหี้ยอะไร
ก็มีครับก็อะไรมึงจะงอแงคุยอะไร
คือ ผู้ ผู้หญิงมันทะเลาะกันผู้หญิงทะเลาะกัน
เฮ้ยพี่ท็อปบอกไป
เดือด
กูที่กูต้องการกูอยากได้คำขอโทษเพราะมึงด่า
ไม่ใช่คือตอนแรกเขาเอ่ยชื่อพี่อ้างชื่อพี่อะไรประมาณนั้นแต่คือน้องมาคุยพี่เราบอกว่าถ้าผู้หญิงจะทะเลาะกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทะเลาะกันไปบอกว่าทะเลาะกันไปพี่ไม่ยุ่งน้องก็บอกว่าไฟเขียวใช่ไหมบอกไฟเขียว
แล้วไปเหี้ยอะไร
ก็เลยบอกแกไม่เกี่ยว
ใครก็ได้อย่างนี้เลยเหรอ
เออกูจะแทงมึงอ่ะอีสัตว์กูแทงแค่มึงอ่ะกูไม่ได้แทงใครหรอก
เออเดี๋ยวก็เหนื่อยพี่ฟังเองไม่รู้เรื่องเลยมันโคตรดัง
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ก็เก่งแต่ปากละมึงไอ้ควายไม่ได้
แก๊งพี่ไม่เกี่ยว
ถ้ากูเก่งแต่ปากนะ3-1เมื่อกี้มึงจะเอา
เอาพี่ไม่เกี่ยว
อีควายมีมีดแค่อันเดียวอีเหี้ย
ทำเป็นเก่ง
อะไรนะ
อ่างเหี้ยอะไรกูอ่างเหี้ยอะไรอีสัตว์
โอ้ยพี่ฟังไม่รู้เลยแม่งโคตรดังเลย
เพราะมึงไปขี้แพ้ไง
อะไรนะอะไรอะไรนะอะไรนะว่าไงนะ
เขาแทงออกควีนด้วยอย่างนี้คือไงพี่
ไม่คือมันไม่เกี่ยวไอ้ออกคุยกันน่ะไม่น่าเกี่ยวหรอกคือนั่นปัญหาอันนี้
เขาโทษออกควีนอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้เขาอันนี้ปัญหาครอบครัวเนาะปัญหาครอบครัว
เขาไปแทงไอ้คนชื่อนั้นด้วยนี่ใครนะพี่แตมด้วยนี่พี่แตมอ่ะ
ก็เอามาปัญหาครอบครัวที่มันเถียงกันตั้งแต่ที่แลแล้วพี่บอกแกไม่เกี่ยว
อย่าด่านี่อย่าด่า
ไปห้ามพี่น้องไป
เดือดดีพี่
จะหลุดนะแพนจะหลุดนะ
ไม่อยากทำร้ายผู้หญิง แต่พี่บอกว่าแต่พี่บอกไปแล้วว่าอย่าเอ่ยอย่าเอาพี่ไปยุ่งอย่าเอ่ยชื่อพี่ถ้าสมมติว่าจะเอาชื่อพี่
เขาออกคุยนอกเหรอ
เดี๋ยวไปบอกแพน
ไอ้ไม่ใช่กูหมายถึงว่าถ้าสมมติว่ากูเนี่ยเข้าไปยุ่งเนี่ยถ้าบอกใครเอ่ยชื่อกูกูแทงนะไอ้เหี้ย
ไม่มาถึงไอ้ผู้ชาย
ต้องด่า
ที่ไปคุยเหรอนอกแล้ว
อะไรนะ
ปัญญาอ่อนด่าได้ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่คือตอนเนี้ยคือเอางี้เอาง่ายๆนะคือความสกปรกของไอ้ท็อปเนี่ยถ้าแบบจับใจความไม่ง่ายนะคือไอ้ท็อปเนี่ย
ไปเรื่อยอ่ะ
ไม่รู้ไปเรื่อยแบบเหมือนไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหมือนไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เหมือนเหี้ย
เหมือนไอ้เหี้ยนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแล้วแต่คือแบบเหมือนสองฝั่งไม่ถูกกัน
คนไหนคือท็อปเหรอครับพี่
เนี่ยไปงานเรียกเรือแล้วคู่กรณีได้เห็นปะคือพอคู่กรณีไม่ถูกกันแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบว่านะมีปากเสียงกันนิดหน่อย
จานท็อป
อย่าทิ้งเขา
ซึ่งอันเนี้ยจะแก๊งจะอะไรไม่มีใครเกี่ยวเลยเรียกอยู่2 3 3 คน
แต่
ประเด็นคือเขาเอ่ยชื่อพี่เข้าใจปะ
อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
คือเขาเอ่ยชื่อพี่พี่ก็เลยแบบว่าไปบอกว่าพี่ไม่เกี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกเบบีเบบีเรียก
เขาคุยกับลูกอีกคนนึง
ฝั่งเขียวไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ห้ามไม่ได้ใช่ไหม
ก็แบบเหมือนประมาณว่าแบบมึงมีคนคุ้มกะลาหัวมึงจะห้าวอะไรยังไงก็ได้ประมาณนั้นนะพี่ก็จับใจความไม่ได้วะ
พูดเล่นนะพูดเล่น
พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปบอกเขาว่าถ้าสมมติมึงจะมีเรื่องจะปัญหาอะไรกันเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งเลยอะไรเงี้ย
แก๊งพี่เลยจริงๆอ่ะ
แล้วน้องก็เลยบอกว่า <coughs> ไฟเขียวใช่ไหมบอกไปทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยก็
แต่จริงออควีนนี่กระทืบเลยนะเป็นผมออควีนผมกระทืบนะสองคนน่ะผมกระทืบเละเลยเอาจริงเอาผมออควีนเอาจริง
อะไร
โดนแทงมั่วซั่วถูกป่ะพี่
ก็รู้แต่มันเอาโอ้โหเป็นคนเป็นเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ถูกป่ะพี่ชาย
ไม่อะไรเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ยุ่งไม่ยินฟังเดี๋ยวพอเลี้ยวยุ่งทำไมแมวปวดหัว
มาถึงว่าผมไม่ยุพี่มาถึงว่าออควีนนะแล้วเป็นออควีนผมแทงแล้วผมไม่ยุ
หมายถึงแทงใคร
แทงเขียวสองคนไงพี่แล้วเป็นออควีนอ่ะโดนแทงอ่ะนั่นอ่ะ
แล้วเอาเกมมาแทงปะ
ไม่ออควีนไม่แทงไม่กล้าผมไม่รู้เลย
ได้เหรอ
ไอ้ผมไม่ยุนะ
ง่ายจังเลย
พี่ด
ฮะ
ได้ยินเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้น่าจะให้เขา1-1กันเนาะ
เนาะแต่เขาไม่มีอาวุธดิ
เขาไม่มีอาวุธหรือเปล่าอีกคนอ่ะถ้ากลัวถ้าเขามีเขาไม่ได้โดนแทงซ้ำสองรอบเลย
ไม่เอามีอาวุธเลยไอแพนเลยให้1-1ไอแพนเลยถ้ามีอาวุธให้1-1ไอแพนเลย
ให้1-1เลยจบ
1-1เลย1-1เลย
ครับ
แย่ง
ครับไม่ครับ
มีรถให้เช่าไหม
ปล่อยวันไหน
เราปล่อยไปหมดแล้ววะ
วันนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
ยังไงจบยังไงสรุปจบยังไงสรุปยังไง
วันนี้หลัง
ไม่รู้อ่ะเขาต้องการอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขาจับแยกไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนคือเรามีทั้งสองคนเลยเหรอทั้งจีบทั้งแพนเลยเหรอ
ไม่คือหนูไม่ได้อะไรหนูเพิ่งมาฟังจากตาท็อปว่าเขามาลุมด่าแฝดหนูต้องยอมเหรอ
อ๋อไม่เราเอางี้ฝั่งเขาไม่กี่คนฝั่งเขาไม่กี่คน
ไม่รู้มาเอามา
ไม่รู้จี๊บฟังก่อนตอนแรกอ่ะที่ไปเคลียร์กันใช่ไหมเขาอ่ะมี4-5 คนแล้วมีหนูอ่ะยืนอยู่คนเดียวหนูก็เคลียร์ก็พูดกันแต่เขาแบบไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนไม่ค่อยเต็มอ่ะแล้วเขาก็พูดแล้วหนูก็เลยแทงเขาใช่ไหม แล้วคนในแบบในตรงของเขาตรงนั้นน่ะก็มาลุมด่าหนูคนเดียวแล้วก็มาลุมต่อยลุมแทงหนูก็เลย แต่หนูไม่ตายนะแล้วเขาก็ลุมด่าไม่หยุดจนพี่ในแก๊งมาห้ามหนูก็เลยออกมาจากตรงนั้น แล้วจิ๊บก็บอกว่าแล้วทำไมเขาถึงมาลุมด่าหนูคนเดียว
ทำไมต้องมาลุมด่าก็บอกให้กลับมาได้ไหมหนูอยากถามเรื่องนี้แหละ อาจจะบอกว่าเรื่องลูกคุยกันแล้วคนอื่นจะมายุ่งทำไม
เขาบอกว่าคนที่ชื่อซองอะอยากเคลียร์แต่คนที่ตอนหนูไปหาคนชื่อซองเขาไม่พูดเลยมีแต่คนแบบขี้ข้าเขาอะพูดให้เขาทั้งนั้นน่ะ
ใจเย็น
เรื่องนี้มันผิดจากไอ้ท็อปถูกไหม
ใช่
ครับ
ใช่
ครับผมพูดในมุมผมครับ
โดนวงใหญ่ด้วย
มุมมึงไอ้ท็อปว่าไง
ผมขอละคือผมรู้อยู่แล้วครับว่าเรื่องมันจะจบแบบนี้ครับถ้าสมมติว่าลูกสองคนมาคุยกันครับผม
แล้วให้เขามาเยอะแยะหมดแล้วนะ
เลยไม่พามาคุยกัน
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคนยังไง
เอางี้พี่บอกคนสกปรกไอ้ท็อปอะเหมือนเพื่อนกูเลย ไม่แต่พี่บอกให้ว่าแบบคือเรื่องผู้หญิงอะมันละเอียดอ่อนเข้าใจป่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้ชายเข้าไปมีเอี่ยวด้วยหมายถึงว่าคนที่ไม่นับท็อปนะแล้วแบบถ้าสมมติมันเกิดมีปากมีเสียงกันมันจะดูไม่ดีพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเราขอพี่แล้ว เราจะไปเคลียร์ไปคุยจะไปศาสตร์จะไปอะไรกันตามความแค้นก็ตามแต่ไม่อย่าไปเอาแก๊งไปเกี่ยวเพราะว่ามัน เรื่องมันไร้สาระมากไอ้เฮียท็อป
ใช่ใช่เรื่องโคตรไร้สาระ คือหนูไปถึงแลนเขาลุมเขาพูดแบบตะโกนนู่นนี่นั่นใส่หนูคือหนูก็โมโหอ่ะหนูก็เลย แทงด่าแมงเลย
ก็เข้าใจเป็นพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันมันก็ต้องมีบ้าง
แล้วก็ลุมหนูกันชอดถามหนูอยู่นั่นแหละหนูถามจะเคลียร์อะไรแล้วมันก็แบบพูดดีๆไม่ได้หรอคะนู่นนี่นั่นไม่เต็มอ่ะ
แล้วที่เขาไปไหนแล้ววะ
แยกกันดีกว่าครับผมว่า
ไม่แยกอะไรไม่มาด่ามาลุมด่าแล้วก็มาแยกมาจบง่ายๆมันได้หรอมันใช่หรอ
แล้วไปเขาไปไหนแล้ววะหมายถึงเขาไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
คุยแล้วไม่ได้อะไรน่าจะแยกแล้วครับพี่
พี่ท็อปไม่ตามมาเหรอครับพี่
ไม่ตามดีกว่าครับผมว่านะในส่วนนี้
แต่คุณท็อปจะทิ้งความรู้สึกลูกอีกคนละครับ
ใช่ครับ
นานกดดันเลยทีนี้
ใจตาท็อปโหดเหี้ยมมาก
ทีนี้ผู้หญิงเต็มแลนเลย
ลูกป้า1 ปีกับหนูป้าเลือกใคร
ลดลำคอลงหน่อยได้ไหมลดลำคอหน่อยมันแสบหูมากเลยโคตรดัง
หนูโมโหมากเลยแป๊บนึงนะ
เจียวจ้าวเต็ม
พี่รู้ยังครับใครตัวด่าในแก๊ง
เออปวดหัวมากเลยอ่ะ จบแล้วจบแล้ววัยรุ่นจบแล้วจุดแดงจบแล้ว
ป้าไม่เชื่อไม่เชื่อ
ป้าคุยอะป้า
โอ้ยเอา
เล่นไปยังเลยเล่นวันนี้เล่นไปยังเนี่ย
เล่นแล้วครับ
อันนี้ใครวะเนี่ยไอ้หัวลิงนี่ใครวะ
พี่แวนด้วย
ไอ้แวนเหรอจบแล้วน้องเอ้ย
รู้ได้ไงวะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วตอนนี้จบแล้ว
มีอะไรกันนะมีอะไรกันนะ
แสบหูแปลว่าแสบหูกันนั่นแหละว่าไง
ป้ามีลูกบ้างปะเนี่ย
ไม่มีแบบว่าไม่ยุ่งกับใครเลยจริง
นี่หนูไว้ลูก
มีนี่ไงลูกไฟใช่ป่ะ
เนี่ยหนูไว้ลูกฟ้า
เป็นลูกเขา
บอกไม่ตัดไข่ด้วย
เออเป็นลูกเขาไปทั่วเลย
นี่ล่ะนี่ล่ะ
อย่าทำตัวสกปรกนะไอ้ไป
โอ้โห ช่วยกันเลี้ยงได้โตๆไงพี่
นิลานิลานี่นิลานิลารู้เรื่องไหมนิลารู้เรื่องไหม
เรื่องอะไรอีกล่ะ
เมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้รู้ไหมรู้ไหมเมื่อกี้รู้ไหม
หนูก็มาเสือกพร้อมเขาเลยแหละ
เฮียเรื่องที่เขาลุมด่าหนูเลยนะ
อ๋อนิลาไม่ได้อยู่เอาคุยคนละเออ
มีอยากได้ปลาดำไหมมี
ถามเนี่ยลูกหนึ่งปีกับหนูเลือกใครก็บอกมาเลยหนูกับมัน
แต่เมื่อกี้
เราลูกฟ้าหลง
พูดได้คำเดียวว่าอารมณ์ล้วนๆเมื่อกี้อารมณ์ล้วน
ๆผมชอบนะคะ inner นักแสดงดีอยู่เมื่อกี้มาเต็มมาเต็ม
มันพี่เชื่อพี่เหอะแป๊บเดียวเดี๋ยวมียกสองเชื่อพี่ไม่มีจบแน่นอน
ลูกท็อปเหรอป๊าป๊า
ใช่ไอ้ท็อปมัน
ท็อปมีลูก
ไอ้เชี่ยท็อปมันมีไปทั่วแม่งไข่ไปทั่ว
นะท็อปทำอะไรได้บ้างกับลูกตอนนี้
อะไรนะเมื่อกี้นี่เราพูดว่าไงนะ
ท็อปทำอะไรได้บ้างกับลูกตอนนี้
ไม่น่ามีลูกเลย
นั่นน่ะดิ น่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วก็คนก็เต็มแรงไปหมดเลยเนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ยโอ้ไปเล่นลูกดีกว่า
มาขอพี่เป็นลูกครับ
ไม่มีไม่เอา
หนึ่งหนึ่งอะไร
รับเธอ
ไม่ได้ไปจะสกปรกนะ
ผมนิสัยดี
คุยอยู่มิคุยอยู่มิ
ใช่ไม่ใช่คือล่าสุดไปยูนะบอกว่าเป็นน้องยูนะไม่ใช่หรอ
ไม่นะโดนฟันนะนั้นฟัน
ที่อ่ะ
ไม่ใช่
เป็นคนหลายบ้านดิ
ยูมิยูมิขึ้นรถแลนเขียวมี
ผมเป็นเหมือนดาบอ่ะให้เขาฟันกันเล่นน่ะไม่ใช่อันนั้นผมโดนฟันนะผมเป็นตัวกลางเฉย
กระทืบนะ
แต่ผมจริงๆผมเป็นลูกปลาดำ
ไม่ใช่ไม่มีไม่เอา เอาไปไหนนะแคสเหรอแคสเหรอยูมิแคสเหรอ
เขาไปนู่นแล้วพี่เขาไปแล้วเขาทิ้งพี่แล้ว
ไปแล้วไปดีกว่า
อยู่ไอ้แพนแม่งยืนอยู่ตัวเดียว
มันไปปล่อยน้ำทั่ว
ให้แพนยืนอยู่คนเดียวแล้วทำไม
แต่พี่พูดคำเดียวนะพี่โดนด่าแบบนั้นน่ะแล้วมาจับแยกแค่เนี้ยเป็นพี่ตามไปซัดถึงที่พี่เขาพูดแค่นี้แหละพี่แค่นี้พี่ตามไปซัดถึงที่เป็นพี่พี่ตามไปซัดถึงที่พี่ไม่ได้อยู่นะแต่เป็นพี่พี่ตามไปซัดถึงที่แค่นั้น
ข้ามันข้ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
ข้ามัน
มา
เฮ้ยเหลือที่กุ้มดิเหลือที่กุ้มดิ
เต็มหมดเลยเต็มหมดเลย
รถกูรถกูรถกูเหลือ
เลยป่ะ
เฮ้ยขอคันนึงดิเฮ้ยเฮ้ย
คันนี้แมวเนี่ยแมวเนี่ยแมวเนี่ย
แมว
รถแมวว่างสองแมวว่างสองสีดำสี
ปลาแลนเขียวปะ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 
รถแมว กิน